ต้นด้วยความคืบหน้าของคดีใหญ่ๆหลายเรื่องนะคะมาดูเรื่องของการขยายผลจับแก๊งที่ใช้เคลียริ่งเช็คไปหลอกซื้อทอง100 บาทเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานะคะล่าสุดปรากฏว่าตำรวจภูธรภาค 4 แถลงแล้วว่าสามารถรวบได้ยกแก๊งแก๊งนี้มีด้วยกัน 5 คนด้วยกันค่ะตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 4 ควบคุมตัวนายกรีลติการอายุ 40 ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดหนองคายมาสอบปากคำนะคะหลังจากร่วมกับพวกก่อเหตุหลอกซื้อทองรูปพรรณน้ำหนัก100 บาทซึ่งฝ่ายชายทำทีไปขอซื้อทองส่วนฝ่ายหญิงแยกไปธนาคารบอกว่าจะนำเช็คไปเข้าบัญชีร้านทองแต่ว่าเป็น clearing check ทั้งหมดเนี่ย2,900,000 บาทนะคะจากนั้นร้านทองเขาก็หลงเชื่อก็ให้ทองกับผู้ก่อเหตุไป นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะหลังจากเกิดเหตุค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 4 ก็แกะรอยคนร้ายกลุ่มนี้จนสามารถจับกุมได้ยกแก๊งมีทั้งหมด 5 คนด้วยกันเริ่มจากนางสาวพิชภาอายุ 47 ปีต่อมาก็จับผู้ต้องหาอีก 3 คนในเวลาไล่ๆกันนะคะมีนางสาวมลิวรรณนายรัชตะนายธนบดีและรายล่าสุดชื่อนายกรีลันติการพร้อมกับของกลางเป็นทองรูปพรรณ2เส้นหนักเส้นละ5 บาทรถยนต์อีก3คันโทรศัพท์มือถืออีก5เครื่องค่ะทางพลตำรวจโทยันยงเวชโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายแก๊งนี้นอกจากก่อเหตุที่ร้านทองที่จังหวัดหนองคายแล้วยังเคยก่อเหตุลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ด้วยนะคะตั้งแต่ 21 ธันวาคมปี 64 ครั้งนั้นเนี่ยได้ทองไป 88 บาทมูลค่าประมาณ 2,500,000 บาทค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีที่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองแต่ว่าร้านทองเขาไม่หลงเชื่อซึ่งผู้ต้องหากลุ่มนี้เบื้องต้นสารภาพนะคะบอกว่าเอาทองไปขายเงินที่ได้ก็เอาไปเล่นการพนันซึ่งตำรวจภูธรภาค 4 ก็จะสืบสวนติดตามทองรูปพรรณที่ถูกประทุษร้ายนำมาคืนต่อไปค่ะดังนั้นต้องเตือนด้วยว่าถ้ามารูปแบบนี้มีกลุ่มที่มาซื้อทองแล้วจ่ายเป็นเช็คเนี่ยต้องให้แน่ใจนะคะว่ายอดของเช็คเนี่ยมีเงินเข้ามาจริงๆ
ต้องตรวจสอบยอดเงินให้เข้าบัญชีก่อนนะคะตระเวนก่อเหตุทั่วเลยล่าสุดจับได้ยกแก๊งแล้ว
ค่ะ